คืนนี้เราจะพาแฟนบอลทุกคนดำดิ่งไปกับศึกใหญ่ 3 คู่สุดมัน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะระเบิดความมันในคืนวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2025 แต่ละแมตช์เต็มไปด้วยดราม่า ความกดดัน และศักดิ์ศรีแห่งฟุตบอลยุโรป เริ่มกันที่เยอรมนี เมื่อไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดรังดอยช์แบงค์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล นี่คือการปะทะกันระหว่างเกมรุกอันดุดันของแฟรงก์เฟิร์ตกับความมั่นใจที่สั่นคลอนของลิเวอร์พูล คำถามคือทีมของอาร์เน่สล็อตจะสามารถกู้ศรัทธากลับมาได้หรือไม่ หรือว่าแรงเชียร์จากแฟนเจ้าถิ่น และพลังเกมบุกของแฟรงก์เฟิร์ตจะมากเกินกว่าที่หงส์แดงจะรับมือไหว เตรียมชมเกมที่เปิดหน้าแลกสุดมัน และเราจะมาวิเคราะห์แท็กติก จุดเด่น จุดอ่อน รวมถึงแนวทางตลาดเอเชียนแฮนดิแคปอย่างละเอียด จากนั้นเราจะไปที่ซานติเอโกเบอร์นาเดล สนามแห่งเกียรติยศของยุโรป เมื่อสองยักษ์ใหญ่กลับมาปะทะกันอีกครั้งในคู่ของเรอัลมาดริดพบยูเวนตุสศึกของสองทีมระดับตำนานในเวทียุโรปภายใต้แสงไฟแห่งมาดริด จูดเบลลิงแฮมและวินิซิอัสจูเนียร์จะนำทัพราชันชุดขาวปกป้องความยิ่งใหญ่ ขณะที่ดูซานวราโฮวิชจะนำความหวังของยูเว่ล่าผลลัพธ์เหนือความคาดหมาย ยูเวนตุสจะกลับมาจุดไฟแห่งยุโรปได้หรือไม่ หรือพลังของมาดริดในบ้านจะมากเกินต้าน และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ เชลซี พบอาแจ็กซ์แอมสเตอร์ดัมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สิงห์บลูส์กำลังสร้างโมเมนตัมภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาส่วนอาแจ็กซ์เดินทางมาพร้อมความมุ่งมั่นที่จะทวงคืนอัตลักษณ์ฟุตบอลยุโรปของตน เตรียมพบกับเกมที่เต็มไปด้วยเทคนิค ความเร็ว และพลังของดาวรุ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ฟุตบอลระดับโลก ตอนนี้ไปกันเลยกับแมตช์แรกของค่ำคืนนี้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบลิเวอร์พูล ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเตรียมเปิดรังดอยช์แบงค์พาร์ครับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในคืนวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2025 เกมนี้จะเป็นบททดสอบระหว่างความผันผวนของแฟรงก์เฟิร์ตกับความมั่นใจอันเปราะบางของลิเวอร์พูล แต่ละแมตช์เต็มไปด้วยดราม่า ความกดดัน และศักดิ์ศรีแห่งฟุตบอลยุโรป
ฟอร์มล่าสุด แฟรงก์เฟิร์ตเข้าสู่เกมนี้ด้วยผลงานที่ไม่แน่นอน แพ้ยับในบอลยุโรปและในลีก 1-5 ต่อแอตเลติโกมาดริด 0-3 ต่อบาเยิร์น แต่ก็แสดงศักยภาพเกมรุกออกมาให้เห็น เช่นเกมเสมอไฟรบวร์ก 2-2 ที่โจนาธานเบอร์คานทำ 2 ประตู แสดงให้เห็นถึงพลังเกมรุกและความมุ่งมั่น เกมในเดือนนี้ของพวกเขาส่วนใหญ่มีสกอร์สูง แม้แนวรับยังมีจุดอ่อนให้เห็นชัด ด้านลิเวอร์พูลโมเมนตัมกำลังสั่นคลอนหลังแพ้ติดต่อกัน โดยล่าสุดพ่ายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 คำถามใหญ่คือความเฉียบคมในการจบสกอร์ และการคุมเกมรับของทีม ซึ่งทำให้อาร์เน่สล็อตต้องเจอกับแรงกดดันหนักหน่วง ดาวรุ่งใหม่อย่างฮูโก้ เอคิติเก้ต้องพิสูจน์ตัวเองในจังหวะจบสกอร์ และการเชื่อมเกมรุก ส่วนแนวรับของหงส์แดงต้องจัดการปัญหาการเสียประตูจากลูกตั้งเตะให้ดี Head to Head และบริบท นี่เป็นการพบกันในเกมอย่างเป็นทางการครั้งที่ 3 เท่านั้นของทั้งสองทีม โดยประวัติที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นใจให้ลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนการพบกันที่น้อย ฟอร์มปัจจุบันและแท็กติกในวันแข่งจริง จะเป็นปัจจัยชี้ขาดผลลัพธ์ครั้งนี้
ทัศนะตลาดเอเชียนแฮนดิแคป ด้วยศักยภาพของลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าในภาพรวม แต่ฟอร์มช่วงหลังไม่น่าไว้ใจ ขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตมีเกมรุกดุดันในบ้าน แฮนดิแคปที่เหมาะสมที่สุดคือลิเวอร์พูลลบ 0.5 ถึงลบ 1 แนะนำเล่นลิเวอร์พูลลบ 0.5 แบบระมัดระวัง และพิจารณาลบ 1 หากตัวจริงออกมาครบชุดใหญ่ สรุปและคาดการณ์ผล คาดว่าจะเป็นเกมเปิดหน้าแรกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ลิเวอร์พูลจะครองบอลได้มากกว่า และสร้างโอกาสคุณภาพสูง แต่จังหวะสวนกลับของแฟรงก์เฟิร์ตยังคงอันตราย สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะ 2-1 แฟรงก์เฟิร์ต ลิเวอร์พูลชนะเฉือน แต่ทั้งสองทีมมีโอกาสยิงได้ และเป็นเกมที่มีมูลค่าในตลาดแฮนดิแคปแบบแคบ แต่หากซาร่ายังฝืด และเอกิติเก้ยังปรับตัวไม่ลง แฟรงก์เฟิร์ตอาจใช้ช่องว่างสวนกลับสร้างเซอร์ไพรส์ได้เช่นกัน
แมตช์2เรอัลมาดริดพบยูเวนตุส สนามซานติอาโกเบอร์นาเบล เตรียมต้อนรับศึกยักษ์ใหญ่แห่งยุโรป เมื่อเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุส ในเกมรอบแบ่งกลุ่มที่ปลุกตำนานการพบกันของ 2 ทีมระดับโลกให้หวนคืนอีกครั้ง ฟอร์มล่าสุดและโมเมนตัม เรอัลมาดริดภายใต้การคุมทีมของชาบิอลอนโซกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มยอดเยี่ยม ชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นการอัดบิยาเรอัล3-1 และบุกชนะเกตาเฟ่1-0 เกมรุกและเกมรับผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แม้เพิ่งสะดุดพ่ายแอตเลติโกมาดริด2-5 ในเกมดาร์บี้ แต่ภาพรวมยังถือว่ามั่นคง ด้านยูเวนตุสของอีกอร์ตูดอร์เริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นแต่ยังไม่เสถียร พวกเขาเสมอ 2 เกมติด 0-0 กับเอซิมิลานและ 2-2 กับบิยาเรอัลใน UCL ก่อนจะแพ้ให้กับโคโม2-0 เกมรับยังคงแข็งแกร่ง แต่ปัญหาคือการจบสกอร์ที่ยังขาดความคม ผู้เล่นสำคัญที่น่าจับตา เรอัลมาดริด จูดเบลลิงแฮมคือหัวใจของแดนกลาง เติมเกมรุก ยิงเอง จ่ายเองครบเครื่อง วินิซิอุส จูเนียร์เติมความเร็วและความสร้างสรรค์ทางกราบซ้าย และเอเดอร์มิลิเตาคือตัวหลักในแนวรับที่ช่วยสร้างความนิ่งให้แนวหลังของทีม ยูเวนตุส ดูซานวลาโฮวิชคือความหวังในแดนหน้าด้วยพละกำลังและความเฉียบคม ฟรานซิสโก คอนไซเซามีความเร็วและการเลี้ยงบอลที่สามารถสร้างโอกาสสวนกลับ และกัปตันทีมมานูเอล โลคาเตลลี่ คุมจังหวะเกมกลางสนามและเป็นแกนหลักในแท็กติกของตูดอร์ Head to Head และบริบทการแข่งขัน มาดริดเป็นฝ่ายเหนือกว่าในสถิติช่วงหลัง ชนะ 3 จาก 5 ครั้งล่าสุดใน UCL รวมถึงนัดชิงปี 2017 ชนะ 4-1 และรอบ 8 ทีม 2018 ชนะ 3-0 ที่ตูริน แต่ยูเวนตุสก็เคยสร้างเซอร์ไพรส์ในปี 2018 โดยการบุกชนะ 3-1 ที่เบอร์นาเบล และผ่านเข้ารอบในปี 2015 การกลับมาพบกันครั้งนี้หลังห่างหายไปกว่า 7 ปี จึงเต็มไปด้วยความน่าติดตาม
ทัศนะตลาดเอเชียนแฮนดิแคป มาดริดในบ้านถือว่าต่ออย่างชัดเจน ราคาตลาดอยู่ที่เรอัลมาดริด 1.00 ถือว่ามีมูลค่า เหมาะสำหรับคนที่คาดหวังชัยชนะสบายๆ แต่หากต้องการเล่นปลอดภัยอาจมองที่ลบ 0.75 เพื่อกันความเสี่ยงจากเกมที่อาจจุบเฉือน สรุปและคาดการผล เกมนี้คาดว่าจะเป็นการต่อสู้เชิงแท็กติก ยูเวนตุสมีวินัยเกมรับ แต่พลังเกมรุกของเรอัลมาดริด โดยเฉพาะเบลลิงแฮมและวินิซิอุส น่าจะสร้างความแตกต่างได้ในจังหวะสำคัญ สกอร์ที่คาด เรอัลมาดริดชนะ 2-0 ยูเวนตุส มาดริดเก็บคลีนชีตในบ้าน แนะนำเรอัลมาดริดลบ 1.00
เชลซีพบอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่ำคืนนี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เตรียมระอุ เมื่อเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมศึกแห่งประวัติศาสตร์และความต่างของยุคสมัย ทีมอังกฤษที่กำลังกลับมาเทียบชั้นยุโรปอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกาดวลกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งดัชที่คุมโดยฟรานเชสโก ฟาริโอลี ฟอร์มล่าสุดและโมเมนตัม เชลซีอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงไม่แพ้ใครใน 3 นัดหลังสุด ชนะท็อตแนม2-1 19 ตุลาคม ชนะลิเวอร์พูล2-1 5 ตุลาคม เสมอเลสเตอร์2-2 28 กันยายน ทีมแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่หลากหลายและความนิ่งยามเจอแรงกดดัน อาแจกในทางกลับกันยังหาฟอร์มที่มั่นคงไม่ได้ แพ้ PSV 2-3 19 ตุลาคม เสมอไฟเยนูร์ด2-1 10 กันยายน และแพ้อันเดอร์เลก0-4 ใน UCL ปลายเดือนก่อน แนวรับยังไม่แน่นพอรับมือทีมใหญ่ ผู้เล่นสำคัญที่น่าจับตา เชลซี เอนโซ เฟอร์นันเดส คุมเกมกลางสนามด้วยการจ่ายบอลแม่นยำและการมองเกมเฉียบคม เอสเตวาโอดาวรุ่งบราซิลสุดอันตราย สร้างความแตกต่างในเกมรุกด้วยสปีดและการจบสกอร์ ลีไวคอวิลคือเสาหลักแนวรับที่ช่วยให้ทีมมีสมดุลในเกมสวนกลับ อาแจก ออสการ์กลุก เพลย์เมเกอร์พรสวรรค์สูง มีความสามารถในการเจาะแนวรับด้วยการเลี้ยงและจ่าย key pass เคนเนตเทเลอร์ทำงานหนักในแดนกลาง ปั่นป่วนเกมของเชลซีได้ดี โยซิปชูตาโล คุมแนวรับและเป็นตัวเก่งในการดวลลูกกลางอากาศ Head to Head และบริบท ทั้งสองทีมเคยเจอกัน 3 ครั้งใน UCL เชลซีชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 แมตช์จำได้มากที่สุดคือเกมเสมอสุดมัน 4-4 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในปี 2019-2020 แม้อาแจกจะมีอดีตอันยิ่งใหญ่กับแชมป์ยุโรป 4 สมัย แต่ฟอร์มปัจจุบันและความได้เปรียบในบ้านเอียงไปทางเชลซี ทัศนะตลาดเอเชียนแฮนดิแคป เชลซีเป็นต่อชัดเจน ราคาที่เหมาะคือเชลซีลบ 1.5 เหมาะกับคนที่มั่นใจในเกมรุกของเจ้าบ้าน ส่วนคนที่เล่นระมัดระวังสามารถเลือกเชลซีลบ 1.0 เพื่อกันเสมอไว้ สรุปและคาดการผลการแข่งขัน เชลซีมีความหลากหลายและคุณภาพเกมรุกที่เหนือกว่า อาแจกน่าจะมีจังหวะสวนกลับจากกลุก แต่แนวรับที่เปราะบางอาจพังได้ง่าย สกอร์ที่คาด เชลซีชนะ3-1 อาแจก เชลซีครองเกมเหนือกว่าและเก็บ 3 แต้มสำคัญในบ้าน